ผมกลับมาเยี่ยมบ้านที่ต่างจังหวัดครับ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ผมโตมา ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยกเว้น บ่อเก่าแก่กลางหมู่บ้านที่ถูกปิดตายไปนานแล้ว วันก่อนผมเดินเล่นแถวนั้น ได้ยินเสียงแปลกๆ ครับ เสียงเหมือนคนร้องไห้เบาๆ มาจากในบ่อนั่นแหละ ตอนแรกผมนึกว่าหูฝาด แต่พอกลับไปอีกวัน เสียงนั้นก็ยังอยู่ คราวนี้ดังกว่าเดิม เหมือนคนกำลังเจ็บปวดทรมาน ผมถามคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน เขาบอกว่าบ่อนั่นมีประวัติไม่ดี มีคนเคยพลัดตกลงไปตายเมื่อนานมาแล้ว วิญญาณอาจจะยังวนเวียนอยู่ คืนนั้นผมตัดสินใจไปดูอีกทีครับ แอบเอาไฟฉายส่องลงไปในบ่อ มองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความมืดมิด แต่เสียงร้องไห้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครกระซิบข้างหูผมว่า ช่วย ช่วยด้วย ผมขนลุกซู่ รีบวิ่งกลับบ้านแทบไม่ทัน ตั้งแต่นั้นมาผมไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้อีกเลยครับ แต่เสียงนั้นยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในหัวผมตลอดเวลา ว่าแต่ใครกันที่ร้องขอความช่วยเหลือจากบ่อลึกใต้หมู่บ้านของเรา แล้วทำไมถึงเป็นผมที่ได้ยิน